วอร์มวอร์มวอร์มปากไปดูมาทำให้พูดคล่องขึ้น ก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็กลับมากับโปรเจกต์ข้าวญี่ปุ่นนะจาก อี พี ศูนย์เนี่ยที่ผมเปิดคลิปไปแล้วเนี่ยอันนี้ก็จะเป็น อี พี หนึ่งนะเพื่อนๆเห็นวัตถุดิบตรงหน้าไหมอืมวันนี้ผมจะมาทำข้าวผัดกระเทียมอืม ผมไม่ได้กินนานแล้วเหมือนกันนะวัตถุดิบที่เราจะใช้เนี่ยโชยุใช้ยี่ห้อไหนก็ได้เพื่อนๆผมว่านะแล้วก็จะมีข้าวญี่ปุ่นอันเนี้ยคือผมหุงไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะเพื่อจะใช้ผัดในวันนี้จะมีต้นหอมแครอทแล้วก็กระเทียมแล้วก็เนยจะใช้วัตถุดิบประมาณนี้แหละในการทำนะก็ก่อนจะรับชมคลิปเนี่ยฝากกดไลค์ด้วยนะเพื่อนๆแล้วก็ฝากกดแชร์กด subscribe ให้ด้วยแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆนะอืมงั้นเดี๋ยวไปกันเลย let's go
อย่างแรกเนี่ยเริ่มจากการซอยต้นหอมก่อนเลย อย่างที่สองเนี่ย ซอยแครอทครับเพื่อนๆ ผมจะใช้ครึ่งเดียวพอนะแครอทเนี่ยอืมเดี๋ยวมันจะเยอะไปแต่แล้วแต่คนชอบนะครับเพื่อนๆถ้าชอบเยอะกว่านี้ก็ใส่เยอะกว่านี้นะครับเพื่อนๆแต่ผมใส่ไปมาเท่านี้แหละ โอเคครับตั้งกระทะให้ร้อนครับเพื่อนๆเนี่ยครับพอตั้งกระทะให้ร้อนแล้วเนี่ยเราจะเอาเนยไปผัดกับ กระเทียมนะ ตอนที่ผม ทำกระเทียมเนี่ยผมตำนะแล้วแต่ว่า มันไม่อัดให้อะผมต้องขออภัยด้วยนะเพื่อนๆ ใช้ไฟเบานะครับเพื่อนๆในการผัดกระเทียมไม่งั้นเดี๋ยวกระเทียมมันจะไหม้ก่อน ที่เราจะผัดข้าวนะครับ ผัดกระเทียมจนกว่ามันจะ เหลืองดูน่ากินนะครับผม โอเคครับพอเหลืองได้ที่แล้วเนี่ยก็เร่งไฟครับแล้วก็ใส่ข้าวหนึ่งถ้วยครับผมว่าแนะนำเป็นหนึ่งถ้วยเล็กนะครับผม แต่นี้ผมใส่ถ้วยใหญ่ไปผมเลยจะใส่แค่ครึ่งถ้วยนี้นะ อ่าจากนั้นก็ผัดครับ พอผัดไปได้สักพักเนี่ย เราก็จะใส่แบบเนี้ยครับใส่โชยุสามช้อนโต๊ะนะ อ่า ต้องรีบทำหน่อยนะครับเพื่อนๆไม่งั้นเดี๋ยวข้าวไหม้ อ่าจากนั้นผมใส่แครอท อืม จากนั้นก็ผัดไปครับผม ก็พยายามไม่ให้อ่าอย่าให้มันติดกระทะนะ พอผัดให้มันดูได้ที่แล้วเนี่ยเราก็ลองชิมดูครับถ้าชอบเค็มเพื่อนก็ใส่เพิ่มเข้าไปอีกนะนี่เราก็ใส่ต้นหอมเข้าไปนะ โอเค แล้วก็คลุกให้มันเข้ากัน ต้นหอมเนี่ยใส่ให้มันแบบผมว่าน่าจะกันเลี่ยนนะ อืมแต่ว่าตอนนี้กลิ่นมันหอมมาก แต่ก็เอาใส่จานเลยครับแหมผมผมผมจะยกอีกละกี้ยกก็ร่วงไปทีนึง โอเคครับก็เป็นที่เรียบร้อย แจ่ม ปุ๊
ก็โอเคครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้ว มันหอมจัดเลยเว้ยเพื่อนๆ ตอนที่ผมแบบผัดอ่ะ ผมจะมาลองชิมดูว่าฝีมือผมแม่งเป็นยังไงนะ เด็ดแค่ อืมลงตัวอร่อย ไม่เสียแรง มันเคี้ยวมันจริงๆอะเพื่อนๆ คือมันหนึบอะแล้วบวกกับแครอทอะแม่งโคตรเป็นแบบไม่เบื่อเลยเพื่อนๆ แป๊บนึงนะ ก็ถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากลองดูว่ามันเป็นยังไงนะ ก็ลองเอาไปทำตามดูได้นะสูตรเนี้ยวัตถุดิบอะไรก็รวมๆกันมันก็ไม่แพงนะเพื่อนๆนะมันใช้ในระยะยาวนะอร่อยครับ ผ่านครับเมนูนี้ผมทำเอง เดี๋ยวไปกินต่อกันนะครับเพื่อนๆอร่อย เดี๋ยวมารอติดตามว่า คลิปถัดไปเนี่ยจะเป็นเมนูอะไรนะ ฝากติดตามกันด้วยนะครับเพื่อนๆสำหรับสำหรับใครเนี่ยที่เป็น เพิ่งเข้ามาใหม่เนี่ยฝากกด sub กันด้วยนะ แล้วก็คนที่ดูคลิปอยู่เนี่ยแล้วยังไม่ได้ subscribe ก็ sub ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ขอบคุณครับ